ที่เงียบๆนี่คือกลุ่นใช่ไหม
อ่า หน้าผีเก็บบ้านสิงั้นเนี่ย นานจังเลย
อะไรอ่ะจ้องหน้าแบบนี้หมายความว่าไง
เออหน้าผีเนี่ยเขายังไม่กลับมาเลย เขาบอกว่าเขาจะเก็บบ้านแป๊บเดียว
เขาบอกว่าไปไหน
อืมจ้องแบบนี้ระวังได้พ่อใหม่นะ
หรือว่าเขากำลังจะแบกร่างไป
ถ้าจ้องอย่างงี้ถ้าจ้องนานๆระวังได้พ่อใหม่นะเมโลดี้
บ้านไปที่อื่นหรือเปล่า
อาจจะใช่นะ
แบบซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย ฉันจะจะก็จะจะฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ
มีอะไรอะ
ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนนั่นแหละ
ทำไมจ้องผมนานจัง
เมื่อกี้เมโลดี้ว่าไงนะ เมโลดี้จังเมื่อกี้พูดว่าอะไรหรอเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
Infinity
You are my special.
เอ้าทำไมทำหน้าเศร้างั้นน่ะ
You are my special.
อืมผมมานั่งฟังดีๆก็เอ้ยมันมีเพลงหลายเพลง
อย่าทำหน้างั้นดิ
หลายเพลงเหมือนกันนะ
อย่าทำอย่าทำหน้างั้นดิ
มันเป็นเพลงไทย แต่ชอบเพลงคงคาแฮะ
ฮะ
เพลงไอ้เนี่ยเพลงคงคา
อ๋อคงคาเหรอ
อืม
โอบฉลองวิญญาณ เสียงผู้หญิงก็ไม่ work เหมือนเดิม อ่ะ
ก็
เออเสียงกลับมาเข้าที่ละ
ดัดแปลงเป็นนี่เลยเป็นผู้ชายเลย
อืม มันจะเข้มเกินไปหรือเปล่า
เพลงผู้ยงผู้หญิงก็เป็นชายได้หมดแหละ
เนี่ยถ้าวัดระดับความเข้มของเสียงนะตอนนี้ผมใช้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
เคย นาที แห่งชีวิตที่ช่างวิกล
สงสัยต้องจีบแม่เบลลี่มั้งจะได้เป็นพ่อใหม่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เออระดับความเข้มของเสียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
แต่ ก็บางว่า มาชั่วการ ที่เหลือก็ปรับให้เป็นเวอร์ชั่นไทยเต็มตัวแค่นั้นก็เป็นไทยแล้ว
ทำไงถึงเบลลี่จะรับยอมรับเนี่ย
เอามันก็เป็นไทยอยู่แล้วไหมคุณ
ไม่ดีครับพี่คุณกาย
ฮะเออเป็นชายเป็นชายเป็นชาย
อ๋อ
<laughs> เวอร์ชันชาย
อุ้ยผมจะบอก ผมก็เลยจะบอกเลยว่าไทยเป็นไทยนี่นะ
ก็ก็นั่นแหละ <laughs> พูดผิด
เดี๋ยวเพลงอันนี้ไหม Your Idol ของซาจาบอยอะ
อืม
Your Will Idol อ่าเพลงอังกฤษ เพลงอังกฤษไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยเป๊ะ
อืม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 
มาแล้วมาแล้ว อ่า
อ้าวมาแล้วเหรอหน้าผีทำอะไรมาเหรอ
ไปเก็บกวาดบ้านมา
อ่าเห็นไหมบอกแล้ว
อ่า
นึกว่ายกบ้าน
ว่าเขาเก็บกวาดบ้าน
ไม่ใช่
ผมรู้ว่าคุณย้ายบ้านนี่เนี่ยนานขนาดนี้
อืมอืม
ไม่ไม่ได้ย้ายบ้านไม่ได้ย้ายบ้านไปหลกป่ามา
อ๋อ
<laughs>
ย้ายเซิร์ฟเลย
เอาสักคันแขนเลย
โอ้ป่าด้วยโอ้โห
ย้ายเซิร์ฟ